ก็ใน part ที่แล้วนะครับ เราได้เห็นฟอร์มของทางด้านเลอเฟแล้วก็โบ๊บแล้วนะ ซึ่งจากที่ผมลองเล่นดูแล้วเนี่ย จะเป็นทางด้านเลอเฟนะครับ ที่ถือว่าเข้ามือผมในตอนนี้นะ ก็อาจจะต้องมีคนได้ออกจากสโมสรนี้ไปครับ แล้วอีกคนที่ผมจะขายนะครับ นั่นก็คือเฮอร์โมโซนั่นเอง แต่ก็ทำใจลำบากนะ เพราะว่าเฮอร์โมโซเนี่ยอายุก็ 30 แล้วเนาะ ถ้าไปเทียบกับทางด้านคัมบูร่าเนี่ยคัมบูร่าเพิ่งจะอายุ 25 เองนะครับ ก็อาจจะต้องขายเฮอร์โมโซอีกคนนึงนะ ขายพร้อมกับโบ๊บเลย แล้วก็จะให้โอกาสทางด้านอาร์หรือมุนหรือพวกจุนอะไรเงี้ยทางฝั่งดาวรุ่งเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้เซนเตอร์เนี่ยดาวรุ่งเราก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็น่าจะต้องปล่อยเฮอร์โมโซออกไปนะครับ ขึ้นบัญชีขายพร้อมกับโบ๊บเลย เรียบร้อย ก็รอดูว่ามีใครจะยื่นซื้อโบ๊บกับเฮอร์โมโซมาไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปลุยเกมที่เจอกับปาม่าผมเล่นในบ้าน ไปลุยดีกว่า ไป ก็มาครับวันนี้เปิดสนามดิโอปิโกพบกับทางด้านปราม่านะครับผม ก็วันนี้เพิ่งขึ้นบัญชีขายเฮอร์โมโซกับทางด้านโบ๊บไปนะครับ ก็มันอาจจะได้มีแมตช์อำลาให้กับเฮอร์โมโซหรือเปล่า เพราะวันนี้ผมส่งเฮอร์โมโซลงตัวจริงนะครับ แล้ว line up ตัวจริงของเจ้าบ้านนะครับผมผู้รักษาประตูเป็นเดวิดดีเคอาร์นะ แล้วก็วันนี้เฮอร์โมโซสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายอ๋อมีโบ๊บเป็นตัวสำรองด้วยนะครับ แล้วก็อาร์นะดาวรุ่งของเรา เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าจะเพิ่งขายไปนะ เพิ่งประกาศขายไปก็อาจจะต้องได้เป็นแมตช์อำลาหรือเปล่าทางด้านเฮอร์โมโซกับโบ๊บนะครับ ไม่รู้จะขายออกไหมนะ แล้ว11ตัวจริงของผู้มาเยือนนะครับผมตัวรักษาประตูเป็นฟูซูคุกิเหรอ มาระบบ 4-2 อะไรเนี่ย 3-1 บอนนี่ ก็ตามนี้ครับผม line up ของผู้มาเยือนนะ ทางฝั่งปาม่าครับผม เกมเริ่มนะครับ วันนี้สนามมีหิมะตกนิดหน่อย โรม่าเป็นฝ่ายเกี่ยวเริ่มก่อนนะด้านบนกระชากมาแล้ว แล้วคอสมา แต่มีใครตรงกลางตูรามเก็บได้ครับ บอลอยู่ที่ดีบาร่า หมุนให้โดบิก โอ้แน่นมากให้ดีบาร่าอีกทีนึง กีเทนวิ่งเลย จามี่กีเทน จามี่กีเทน แม่งปัดเองเลยกันลูกนี้แล้ว1-0นะผม โอ้โห จามี่กีเทน ไอ้เหี้ย จ่ายตรงกลางไม่ได้กูปั่นเองเลยแล้วกัน โอ้โห เกมผ่านมาครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็มีประตูขึ้นนำแล้วจากทางจามี่กีเทนนะครับ ประตูขึ้นนำของเจ้าบ้านก่อนนะครับ จากทางด้านจามี่กีเทน แล้วปามาโอเค มาชินี่ดักได้ครับ ให้คาเดลกู ให้กีเทน ให้โดบิก โดบิก โดบิก ให้ซานเชสมา ดีบาร่าตรงกลาง ไหลให้ดีบาร่าอย่างนี้ 2-0 หรือเปล่า 2-0นะผม โอ้โห เล่นง่ายๆ แหมไม่ต้องรีบเลยครับจังหวะนี้ โล่งๆเลยดีบาร่า ประตูแรกมาปุ๊บประตูที่2ตามมาไวมากครับ เอาตรงกลางเก็บได้แล้วก็หมดลงเรียบร้อยครับผมกับครึ่งแรก โรม่าขึ้นนำปาม่าไปก่อนนะ2-0นะผมจาก จามี่กิเทนแล้วก็ ปอโลดิบาร่าครับ โอ้ยวันนี้ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย พูดติดๆขัดๆโอ้โหคิตันเต้โดนเลี้ยงแล้วยกมายังไงมาชินี่ไม่ได้โอเคคาเดียวกูยังช่วยทันครับเอาแล้วแก้กันไม่ดียังไงจังหวะนี้โอ้โหหลุดมาอย่างนี้ยิงลูกนี้2-1อะไรวะเมื่อกี้ มั่วซั่วตัวเหลงไปหมด ให้ตรงกลางมาทีนึงเฮอร์มาโซอย่าพวด เฮอร์มาโซโอเคสวยครับเอาแล้วจ่ายไม่ดี แหมพอขึ้นบัญชีขายปุ๊บเล่นอย่างนี้เลยเหรอ ราคาตกนะเฮ้ยแล้วคาเดียวกูโดนกระชาก อย่างคืนหลังไปครับเดี๋ยวปาโต้ ตบตรงกลางเฮอร์มาโซอย่าพวดนะ แล้วไหลมายิงลูกนี้หลวงพี่เด ล้ำหน้าก่อนหรือเปล่า โอ้โหหลวงพี่เดไปไม่ถึง โอเคล้ำหน้าไปก่อน ใจหายว่ามีธงครับก็ผมขยับ2คนนะครับส่งทางด้านอาร์แทนเฮอร์โมโซนะแล้วก็คิตันเต้แทนโบ๊ทครับผมเอ้ยโบ๊ทแทนคิตันเต้มาเดลปาโต้เจอโอ้โหเอ้ยกิเทนโอ้โหกิเทนใช้ความไววิ่งแซง ให้โดบิกตรงกลางครับไหลให้ซานเชสอย่างนี้ไม่รับหรือเปล่า3-1ครับผมโอ้โห พูดสกอร์ก่อนเลยยิงไม่เข้าแต่พูดไปก่อนแล้วเมื่อกี้ใจหายแวบนึกว่าจะหลุดกรอบออกไปเพิ่งจะเห็นนะเนี่ยว่าซานเชสลง พอเห็นปุ๊บก็มีประตูเลยครับ โอ้ยหน้าเหมือนกับอานจังซานเชสตรงกลางตุรามทำงานหนักมาก ออกไปด้านบนครับเอาแล้วใครเจ็บนะ ไปทางฝั่งปาม่าครับไม่ใช่ของเรา ว่าโฟกัสตรงกลางก่อนยังไง มาชินี่อานใครก็ได้โอเคอานสวยมากนี่ไงโอ้โหแต่ว่ามาชินี่แล้วยิงจังหวะนี้โอ้โห3-2สกัดได้ดีนะครับแต่เคลียร์ไม่ดีเท่าไหร่เหมือนจะเป็นมาชินี่นะที่ไป assist ให้เขา จังหวะเมื่อกี้ โอ้โหแล้วโล่งๆเลยครับเขาได้จบจังหวะนี้ เคลียร์บอลไม่ขาดเท่าไหร่เมื่อกี้นะครับอามิตัดโอเคก็หมดเรียบร้อยครับผมวันนี้โรม่าเปิดบ้านชนะปาม่าไป3-2นะ โอ้โหไม่น่าพูดตอนจบครึ่งแรกเลยว่าขอ clean sheet เกือบนะครับวันนี้เกมถือว่าเคี่ยวกันมาก คือไม่ค่อยเปิดหน้าแรกกันเท่าไหร่สำหรับฝั่ง โรม่ากับปาม่านะ ก็ยังดีนะครับเรามีคนจบ สกอร์ถือว่าเฉียบคมได้ไป3ลูกไม่อย่างนั้นนี่ซวยแน่นอนโอ้โหแล้วตลาดเปิดปุ๊บ มึงอยู่เมืองเดียวกับกูอ่ะ กูไม่ขายมึงหรอกนะแอตาลันต้าไปก่อนเลย reject เลยครับอุ้ยแล้วนาโปลีสนใจทางด้านเฮอร์โมโซครับผมไปคุยเลยดีกว่า ว่าราคายังไงดีสวัสดีครับคอนเต้ยื่นมาที่26ล้าน มันจะน้อยไปเปล่าเฮีย ขอสัก 30ไป32ใช่ปะ 32.5 อ่ะจะได้มี38จะได้ไปซื้อแบ็คขวาดีๆสักคนหนึ่งวะ โอเค 32.5 ก็ดีเรียบร้อยครับผมกับอันโตนิโอคอนเต้ รีบพูดไปไหน ดีเรียบร้อยครับผม แล้วบันเดนซี่ทางฝั่ง เชฟฟิลด์ยื่นมาที่17ล้านนะครับแต่บอร์ดบอกว่าคุยดีๆได้19ล้าน ขายเลยก็ได้นะบันเดนซี่ เพราะว่าแผนเราเนี่ย ถ้าจะใช้หน้าต่ำจริงยังมีเปเลสกินีกับดิบาร่าอยู่นะครับ ก็กลางลุกเนี่ยถ้าขายออกได้ก็ขายออกยังมีโซเล่อีกคนนึงก็บอร์ดบอกว่าคุยดีได้19ใช่ปะ 19.8 แต่ผมอยากได้สัก22อ่ะได้ปะ เงี้ยว่าไง เอา22ได้ผมชิบหายแล้วแล้วเฮอร์โมโซกู บอร์ดแม่งหลอกกูแน่เลยเผลอๆได้35แล้วนะเฮอร์โมโซแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ปิดดีลทางด้านเบรนซี่ไป โอ้โหแล้ว ตลาดเปิดได้ไม่นาน ดิวเข้ามาลืมๆล่ำๆครับ เอซีมิลานสนใจโดบิกนะมึงฝันไปเถอะนะจะเอาโดบิกกูไปมึงฝัน ไปฝันไปไกลเลยคุยค่าตัวของทางด้านโบรบนะครับ บอร์ดมันอยู่ที่33ป่ะ เอา35ว่าไงอยากได้ก็ยื่นมาเขายืนยันที่29ไว้แต่เขียวอยู่35ก็น่าจะไม่หนีมือไปไหนนะ35เนี่ย โอเคดีลไปที่เรียบร้อยครับผมมาเซลิโน่ก็ตกลงยืนซื้อทางด้านโบ๊บเป็นที่เรียบร้อย35ล้านปอนด์ก็ตอนนี้ที่ขายไป3คนนะครับมีทางด้านโบ๊บนะ เฮอร์มาโซให้กับนาโปลีแล้วก็บาเดซี่ ก็ตอนนี้ถ้ารวมๆกันขายไปก็น่าจะได้ประมาณสัก70ล้านมั้ง อุ้ยถ้าขายออกทั้งหมดสัญญาส่วนตัวอะไรเสร็จเนี่ยดีลไม่ล่มเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ70ล้านครับ ได้แบ็คขวาเผลอๆได้ เซนเตอร์ใหม่อีกคนนึงนะ โอ้ยเราเพิ่งเห็นมึงมาตอนนี้จะทันไหมเนี่ยทิงแคส โอ้ทิงแคสเพิ่งจะมากูได้ดาวรุ่งมาลืมๆแล้วอยากลองว่ะก็น่าจะประมาณนี้ครับ11ตัวจริงแมตช์นี้ก็มาแล้วครับวันนี้เรามาเยือนทางด้านลาซิโอ ถือว่าเป็น ทีมใหญ่เหมือนกันนะลาซิโอเนี่ยไปเล่น UCL ก็หลายปีอยู่นะถ้าที่เห็นน่ะ ก็วันนี้น่าจะเป็นแมตช์ส่งท้ายทางด้านเฮอร์โมโซแล้วก็โบรครับผม อุ้ยไอ้เหี้ยลืมอีกคนบาเดนซี่ไอ้เหี้ยลืมมาติดสำรองมาด้วย โอ้ยเสียดายว่ะไม่เป็นไร ยังส่งใครมั่วโซ่ลงไม่ได้นะครับตอนนี้ยังแข่งกับยูเว่อยู่พยายาม ให้ยูเว่สะดุดให้ได้นะครับเจอกับเจนัวเกมเริ่มแล้วนะครับ วันนี้ลาซิโอเจ้าบ้านเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มก่อนมาในชุดสีฟ้านะโอ้มาอีกแล้วโอเคฮามิดักได้สวยครับ ให้ฮามิมาสวย ซานเชสวิ่งเลยซานเชสสวยมาก ซานเชสซานเชสตรงกลางมีโดบิกอึบดึงก่อน ให้ใครไปกีเทนยิงสวนจังหวะนี้1-0นะผม โอ้โหกูกำลังจะถามเลยว่าให้ใครสวยมากจังหวะนี้ นึกว่าจะไม่ได้แล้ว อุ้ยเห็นซันอุ้ยแล้วเจ็บเลยปั๊มบอลจังหวะนี้ฮะ ชิบหายแล้วขอเปลี่ยนจาน เป่าก่อนมีคนเจ็บ ชิบหายแล้วเลอเฟกูเพิ่งขายโบ๊ทไปด้วยแล้วคอนมาบอมใส่แถว2โอเคหลุดกรอบออกไปครับ ฮามิดถ้ามึงเล่นไม่ดีมึงเตรียมตัวสำรองยาวแน่กูซื้อแบ็คขวาใหม่แน่โอ้โหแล้ว ยิงนี้มาชินี่บล็อกได้ครับแล้วได้สวนกลับให้ที่ดิเวล่าเลย ดิเวล่าทำไงดี รอเพื่อนก่อนแล้วให้เลอเฟมา ให้ดิเวล่าทีนึง อึ๊บ ยกมาซานเชสวอลเล่แม่งเลยแล้วอุ้ยหลุดกรอบออกไป ยังไง ตารางมาแล้วทดกี่นาที ไม่ทด ไม่มีเวลาทดแล้วยกมาตรงกลางเฮอร์มาโซโอเคเคลียร์แม่งเคลียร์ไปเลยแล้วก็หมดลงเรียบร้อยครับผมกับครึ่งแรก ทางฝั่งผู้มาเยือนขึ้นนำไปก่อนนะ1-0จากทางด้านจามี่กิเทนนะผม ให้ตรงกลางมาที่ดิบาร่า ให้มาชินี่มาเติมเองแต่ว่าให้แอดซิสหรือเปล่าแล้วซานเชสยิงจังหวะนี้โอ้โหโดนตันไปก่อน balance ตัวไม่ดีเท่าไหร่เมื่อกี้ แล้วไหลช่องนี้มาโลพิเดโอเคโลพิเดถึงก่อนครับ ออกบอลไวให้คาเดลกู กิเทนด้านบนมีสวยให้กิเทนมา ฝากโดบิกเล่นกันแบบว่าสเต็ป4จักรพรรดิ ไหลทะลุช่องโอ้โหแทงหลุดลายอย่างนี้ความไวมีอะไรมียิงเลยลูกนี้แล้วฮะ ฮะ โอ้โหแม่นคานแม่นเสาเหลือเกิน แล้วลาซิโอได้ส่วนอีกทีนึงเดีย เฮ้ยเฮอร์มาโซมาชินี่ เอ้ยจิ้มโอ้โหมันจิ้มแล้วมันไม่ จิ้มแรงๆวะประตูตีเสมอผม โอ้ อะไรของพวกมึงกันเนี่ย หลังมีตังเหลือเดี๋ยวกูซื้อเซนเตอร์ใหม่ด้วย จังหวะนี้นะครับเนี่ย เฮอร์มาโซจิ้มเหมือนจิ้มแบบกลัวเขาเจ็บอะกลัวบอลเจ็บอะ กิเทนวิ่งแล้วแต่ไปไม่ได้กิเทนรอคาเดลกูมาแล้วกูเอาประตูคืนได้เหมือนกันแสวสองโดบิกมงไม่ได้ดิเบล่า ฮามิดใครก็ได้สักคนเอาฮามิดชิงได้ โดบิกรอกิเทนจามีกิเทนยิงอู้ super save โอ้ยเสียดาย ก็ผมขยับหนึ่งคนนะครับส่วนทางด้าน โจนทิงแคสมาแทนทางด้านโดบิกนะเป็นดาวรุ่งที่เรายืมมาจากทางฝั่งโมนาโกนะ โอ้โหมาชินี่พวดชิบหายแล้วอามิด โอเค โอเค กดมั่วไปหมดละ แล้วให้มาที่ทิงแคสครับ กิเทนวิ่งแล้วได้ไหมได้ไหมกิเทนยังได้อยู่แทงสวยมาก อึบอึบรอยิงลูกนี้ดิบล่าอู้หลุดกรอบ โอเคแล้ว ทันไหม ทันไหมโอ้โหไม่ทันนะผม โอ้วันนี้ทางฝั่งโรม่ามาเยือนลาซิโอก็เสมอไปได้1-1นะ ที่จะตัดยังไงเนี่ยวันนี้ แทบไม่ได้บุกเลย โอ้ยก็สะดุดอีกแล้ว ถ้ายูเว่เขาชนะนี่คือยาวนะครับ ทางฝั่งโรม่าเราโดนนำยาวนะ ไปพลาดกันเยอะครับวันนี้ ก็ไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมทางด้านเฮอร์โมโซ Here we go สู่นาโปลีนะครับเท่าไหร่เนี่ย32ล้านจุดห้า32.5 ล้านปอนด์เรียงคำว่าโซ่เกรดอะไรเอ่ย เกรดดีว่ะอุ้ยดีสุดน่าจะ40ป่ะเนี่ย โอ้36โอเคส่วนต่าง4ล้านไม่เป็นไรแล้วบาเลนซี่อีกคนนะครับไปทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด22ล้านปอนด์ เกรดอะไรเอ่ย เกรด A ครับผมโอ้โหดีสุด24ล้านแล้วอีกคนนะครับทางด้านโบ๊บ ค่าตัวอยู่ที่35 ไปเวียเรียล FC นะ CF FC อะไรล่ะเกรดอะไรโอ้อ้าวได้40อุ้ยโบ๊บนี่มัน potential ดีเหรอ ไม่รู้ว่ะ เย็นละขายไปแล้วไม่เป็นไรมีตูรามอยู่ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีนักเตะที่ผมสนใจอยู่4คนนะคือ คาราเบีย ก็1คนนะทางฝั่งแบ็คขวาของ AC มิลานแล้วก็ริวเมโตคนที่เราเคยอยากได้ตั้งแต่ต้นซีซั่นนะครับแต่ว่าเงินไม่พอ ก็ตอนนี้เงินน่าจะพอแล้วมั้งแต่ตลาดประเมินตอนนั้นเรายื่นไป45ใช่ไหมเขาลุก ผมคิดว่าน่าจะประมาณ50กว่าเลยนะทางด้านริวเมโตเนี่ยและอีกคนเป็นนักเตะมากประสบการณ์นะผมจาก อินเตอร์ มาเตโอดาเมียนนะเด็กเก่าแมนยูด้วย ก็แต่ว่าเป็นนักเตะประสบการณ์จริงแต่ว่าวิ่งช้ามากอายุ36แล้วด้วย ก็ถ้าเซ็นเข้ามาเป็นนักเตะประสบการณ์เนี่ยก็ถือว่าได้นะครับแล้วคนสุดท้ายเป็น คาเบนโซ ของทางด้านยูเว่นะคนนี้ผมยังไม่ได้ส่งสเกลไปหาข่าวเลยไม่รู้ว่าราคาจะเท่าไหร่แต่เวกฟู้ดเนี่ย5เลยนะ ก็ถือว่าซ้ายขวาดีเลยเล่นซ้ายเล่นขวาได้ ก็คิดอยู่ว่าจะเซ็น คาราเบียมาก่อนคนนึงหรือเปล่าแล้วก็จะเป็นลิวาเมนโตหรือว่าคาราเบโซมาอีกคนนึง เดี๋ยวไปเซ็นคาราเบียเลยดีกว่า ก็งบประมาณตอนนี้ที่เราขายนักเตะออกไป3คนนะครับตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด80ล้านปอนด์นะ ก็ถือว่าเยอะพอตัวเลยนะครับตอนนี้80ล้านปอนด์สำหรับแบ็คขวาเนี่ย ก็เลยคิดว่าอาจจะใช้ ซื้อมาสัก2คนนะครับเป็นทางด้าน คาราเบียแล้วก็ทางด้านลิเวอร์เมนโตหรือคัมเบนโซนะก็มาคุยค่าตัวของทางด้าน คาราเบียนะ ตลาดประเมินอยู่ที่16ล้านผมจะยื่นไปสัก 17.2 แล้วกัน ดูสิเขาจะว่าไงกับอายุ29อู้อ79นะครับ โอเคเขาดีลเรียบร้อยครับผมอุ้ย โดนหลอกไหมนี่ ก็เรียบร้อยครับแล้ว AC ไม่มีลิขสิทธิ์นะโค้ดยังไม่มีเลย เรามาคุยค่าสัญญาส่วนตัวนะครับของทางด้านคาราเบียจาก AC มิลานนะ ตอนแรกเขารับอยู่ที่ 125,000 ปอนด์นะครับผมจะขอให้เขาเป็น Important ได้หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวมีแบ็คขวามาอีกคนนะ โอเคเขาโอเคครับผม Important สัญญาสัก29สัก2ปีแล้วกันว่าไง ดีลครับ2ปีไม่มีค่าฉีกสัญญาเนาะ ลดลงมาให้สักแสนได้ไหม โบนัสกินเปล่าอีกสัก200,000แล้วกัน ลดลงมาหน่อยนะ โอเคเขาดีลครับผมยินดีต้อนรับคาราเบียเข้าสู่ทางฝั่ง โรม่านะ มายืนแบ็คขวาให้กับเรา ตอนนี้ผมไม่ไหวกับฮามิดละ แต่ก็ไม่ใช่ตัวจริงซะทั้งหมดนะครับพาราเบีย ก็เดี๋ยวรอแบ็คขวาอีกคนนะครับ ทางด้านคัมเบโซส่งข่าวมาก่อน เราจะได้ตัดสินใจว่าเราจะเอาริวาเมนโตหรือว่าคัมเบโซ เพราะว่าดาเมียนเนี่ยก็ อายุ 36 แล้วนะ แก่แล้วด้วย น่าจะไม่ไหวนะครับ ก็มาครับ วันนี้เรามาเยือนทางด้านแซมโดเรียนะ น่าจะเป็นแมตช์สุดท้าย ก็มาแล้วครับ วันนี้เรามาเยือนทางด้านแซมโดเรียนะ เป็นแมตช์สุดท้ายของ part วันนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ถือว่าผ่านมาประมาณ 20 นัดได้แล้วมั้ง จากตอนแรกๆเราอยู่หัวตารางนะครับ ตอนนี้ ก็ ทำให้เราอยู่อันดับ 2 นะ แมตช์นี้ก็ต้องเน้นหน่อยเพื่อไล่ตามยูเว่นะครับ และ line up ของทางเจ้าบ้านนะครับ ทางฝั่งแซมโดเรียมาระบบ 3 4 2 1 โอเคค่อยๆขึ้น มีใครน่ากลัวไหมเนี่ย เราเคยเจอแล้วมั้ง ตูติโน่ เซกุโรฟ มีใครน่ากลัวไหมก็แผนหลัง 3 นะครับ ทางฝั่งแซมโดเรีย แล้ว line up ของฝั่งผู้มาเยือนนะครับ ทางฝั่งโรม่าพวกเราเป็นเดวิดเคอาร์นะ วันนี้ผมส่งคาราเบียลงเลย ผมเบื่อขี้หน้าฮามิดละ จริง เฮ้ยมันเสียไม่รู้ว่านะจะได้รู้เลยว่าเราเสียประตูเยอะๆเนี่ย มันมาจากฮามิดจริงหรือเปล่านะ ก็ตามนี้ผมตัวจริงและตัวสำรอง เกมเริ่มนะครับ เจ้าบ้านฝ่ายเขียวเริ่มก่อนซัมโดเรียฝ่ายเขียวเริ่มมาในชุดสีน้ำเงินนะ ออกตรงกลางไปทีนึง เซกุลอฟ ออกด้านล่างอีกทีนึง ชิปหายแล้วไหลมาอย่างนี้ ยิงจังหวะเดียวแล้วโอ้ยติดเสาเคลียร์ไปก่อน แล้วแซมโดเรียมาอีกแล้วเอาตูรามตัดได้ครับ มา แล้วมาที่กิจามีกิเทนโล่งๆอย่างนี้แปเข้าไปเรียบร้อย1-0นะผม โอ้โห จากที่งมหาประตูอยู่ตั้งนาน ได้ประตูขึ้นนำแล้วผม โรม่า เจอคาร์เบียโอนี่ไง ฟอร์ม ร้อนแรงจัดแน่คืนก่อน ไอ้ตรงกลางครับคิตันเต้ รู้สึกเล่นแล้วดีกว่าฮามิเยอะเลยว่ะ ประสาทเสียไม่เสียด้วย แล้วให้ซานเชสมา จังหวะนี้หมุนก่อน รอเคเฟนทูราม เคเฟนทูราม2-0จากจามี่กิเทนครับผม แหม ตัวนี้ หาช่องโคตรดี เดี๋ยวจับเล่นหน้าเป้าดีมั่ง โดบิกูหายไปเลยเมื่อกี้ จังหวะนี้เซกุรอฟ เอาโดนคิตันเต้ตัดได้ ให้ไวเลยครับ ดีบลาซานเชสวิ่งแล้ว กิเทนอยู่ไหนเอ่ย ให้กิเทนแฮตทริกได้ไหม หมุน โดบิก แล้วกิเทน เอาจังหวะนี้ ฉลับ จะให้โดบิกเลยเว้ย ไปถึงกิเทนเฉยเลย เอาแล้วกิเทนไปเบียด เอาจิ้มมาได้แล้วสวยจัด ให้โดบิกตรงกลาง ไหลให้ดิบลา 3-0 หรือเปล่า 3-0นะผม โอ้โห กิเทน ยิงดียิงได้ขยันจิ้มบอลได้ด้วยครบเครื่องขนาดนี้ ใครอยากได้มาเอาครับ200 ล้าน ฟอร์มร้อนแรงนะครับผมคิดเทนตอนนี้ โอเคนิก้ายังได้อีกเคเฟนตุราม ดีบาร่า ซานเชสวิ่งแล้วให้ซานเชสมาหมุนหมุนนี้หมุนนี้ ดีบาร่าโรบิก ไม่ได้แล้วโอเคยังได้อยู่ คาเดียวกูให้ คีตันเต้ ให้กิเทนครับกิเทนมาแล้ว แฮตทริกหรือเปล่าแฮตทริกครับผมจามี่กิเทนโอ้โห ครึ่งแรกเล่นอย่างนี้ครึ่งหลังนี่ได้เปลี่ยนตัว ทางฝั่งผู้เล่นสำรองมาเล่นบ้างนะ ยิงกระจายเลยครับครึ่งแรก โอ้โหพี่แบงค์แคส เซ็งเลยครับไม่ใช่ ยิงตุนไว้ก่อนเผื่อครึ่งหลังโดน แล้วให้คาเบียมา กิเทนคออยู่คอร์ดมาอย่างนี้อุ้ยตะคุบทันครับก็หมดร้อยกับครึ่งแรกนะ ได้เห็นฟอร์มทั้งฝั่ง คาเบียก็ มีได้เติมเกมบุกบ้างนะครับจังหวะสุดท้ายเมื่อกี้ แล้วครึ่งแรกกิเทนแฮตทริกเข้าไปแล้ว ชิวๆเลยครึ่งหลัง แล้วคาเบียโอ้โหคาเบียโอ้โห ชิบหายแล้วจังหวะนี้ยังไงเอดิก้ายิงโอ้ยติดเสา ยังบอลสองโอเคคาเดียวกูได้ครับแล้วเคลียร์มาตรงกลางโดบิกกิเทนวิ่งเลยกิเทนวิ่งพลิกสวยมากจามี่กิเทนไปแล้วครับ จรวดทางเรียบ อ๋อ กดผิดไอ้เหี้ยเอ้ย จะไปกดล็อกกลับมา ไปกดยิงเฉย เซมเรียไม่เร่งนะครับแล้วคิตันเต้โอ้ไม่ได้แล้วจ่ายออกมาตรงกลาง โตติโน่ ออกด้านบนครับ มาแล้วจังหวะนี้บล็อกได้ไหมโอ้โหตีใครแตกครับผม4-1จาก อาทัมเหรอ อาตัม ชื่ออ่านอย่างยากชื่ออย่างไทยอาตัม ครึ่งหลังมาแล้วเนี่ยลูกหนึ่งตุลาม ให้ซานเชสไปครับ ไหลให้โดบิกทีนึงยิงแม่งเลยแล้ว5หรือเปล่า5-1นี่ไง มาโดบิก กลับเข้าสู่เกมได้เนี่ย นึกว่าไม่ได้ลง โดบิกหายไปหลายแมตช์แล้วนะครับจากคนที่แบบว่ายิงเยอะมากๆตอนเนี้ย เริ่มหายจากเกมไปหลายๆเกมเลยนะโดบิกเนี่ยตุลามฝากให้ซานเชสนะครับแล้วซานเชสไหลให้โดบิก พลิกยิงเลยจังหวะนี้เตกุรอฟจะตัดเข้ากลางเจอเคเฟนตุลามได้แล้วคาราเบียได้ส่วนครับ มา กระชากขึ้นมาเอง ดิบาร่าวิ่งแล้วแทงให้ดิบาร่าฝากโดบิกมาแล้วประตูที่6หรือเปล่าฮะ เอียงเอียงอย่างนี้หายครับบอลแล้วสกอร์ห่างอย่างนี้ผมขยับ3คนนะครับส่งทางด้านซินแคลสมาแทนโดบิกนะเฟอร์รารี่แทนดิบาร่าแล้วสุดท้ายเป็นอาร์นแทน เอนดิก้าครับผม โอ้โหจ่ายหลุดมาอย่างนี้ ครับโอ้โหสวยครับแบ็คขวาใหม่ เป็นไงแบ็คขวาใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเตะทิ้งไปเลยแล้วถึงกีเทนไหมถึงจะมีกีเทนไหมถึงด้วยโอ้แล้วเขาเก็บได้ครับตรงกลางอ่าน ไม่ได้ครับตูรามอีกทีนึงล้ำหน้าไปก่อน ให้เพอร์รี่มาเอ้ยกีเทนวิ่งแล้วแทงเลยสวยจังหวะนี้ยังไง ซานเชสกูอยู่ไหนแต่ว่ามุมนี้เขาปัดเลยแล้วกันแล้ว5-6-1ครับผม โอ้กีเทน ฟอร์มมึงจะกระฉูดไปถึงไหนเนี่ย จ่ายไม่ได้ยิงเองแม่งเลยแล้วกัน อย่างน้อยลงมาก็มี assist ครับผมทางด้านทิงแคลส เจออุ้ยหนีเอาแล้ว อ่านปึ๊บอุ้ย สกัดทีนึงหูอ่านสุดยอดแล้วเคลียร์มาได้เกือบโดนประตูที่2หมดเลยหรือเปล่าจานก็หมดเลยเรียบร้อยครับผมกับครึ่งหลัง ทางด้านโรม่ามาเยือนทางฝั่งแซมโดเรียก็เอาชนะไปได้6-1นะ แล้วกิทเทนยิงไป4ลูกนะครับวันนี้ ตอนแรกผมคิดว่าจะส่งโซเวเคนมาแทนกิทเทนนะครึ่งหลังอะแต่ว่า ลืม ก็กิทเทนได้อีกประตูหนึ่งก็สถิติส่วนตัวด้วยครับดาวซันโวน่าจะของลีกด้วยหรือเปล่ากิทเทนตอนนี้ โอ้แล้ว Player of the Week สัปดาห์นี้นะครับแบ็คขวาเราติดด้วยนะคาราเบีย โอ้ซื้อมาใหม่ปุ๊บติดปั๊บนะครับมีคิตันเต้ตูรามกิทเทนแล้วก็ดีบัลล่านั่นเอง โอ้ยติดกันไป4คน5คน ยอดเยี่ยมครับนักเตะโรม่าเราแหมแล้วอาร์เซนอลสนใจดีบาร่าเราไม่ขายมึงตบกูไป 6-1 กูไม่ขายหรอกไป หยอกนะครับหยอกแฟนอาร์เซนอลจะทัวร์ลงนะอุ้ยแล้วอัปเดตตารางคะแนนครับผม ตามทันแล้วไอ้ยูเว่ไปสะดุดแพ้ให้กับมิลานนะ2-1โอ้ยตอนนี้เรากลับมาอยู่หัวแล้วเว้ย จ่าฝูงมันก็คือจ่าฝูงก็ตอนนี้เรามี47แต้มเท่ากับทางด้านยูเว่นะแต่ลูกได้เสียเรามีทั้งหมด34เราโดนยิงไป40ลูกเกมรับเราเนี่ยก็ยังพลาดนะแต่ว่าเกมรุกเรา74กดไป74ลูก โอ้โหตอนนี้ลูกได้เสียเราดีกว่ายูเว่นะก็เลยทำให้เราอยู่ที่1นะครับแล้ว part หน้านะครับ เรามีไปเยือนทางด้านกาเยรี่นะแล้วก็เล่นในบ้านพบกับทางด้านลิเวอร์พูลเป็นยูโรป้านั่นเอง โอ้ไปไหนก็เจอว่ะลิเวอร์พูลเนี่ย แล้วปิดท้ายด้วยฟลอเรนติน่านะครับเล่นในบ้าน ก็ part นี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะก็ตอนนี้ตลาดมันยังไม่ปิดด้วยก็รอข่าวเหลือประมาณ3วันมั้ง ก็จะได้แบ็คขวามาอีกคนหรือเปล่าก็รอลุ้นกัน part หน้านะครับ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับวันนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบาย